สวัสดีครับ มาว่า Phuket card อีกแล้ว อย่าลืมไปกดไลค์เพจกันด้วยนะครับ นอกจากข่าวสาร Magic แล้วเรายังมีการ์ตูนสนุกๆให้อ่านด้วยนะ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ Standard ของเราก็มีข่าวดีมาให้เพื่อนๆ สามารถจัด deck ได้เยอะกว่าเดิมนะฮะ ก็คือประมาณ สิบสี่ สิบห้า ชุด ก็คือมันจะขยายเวลาไปถึง สาม ปีครับ Standard ตอนนี้หลายๆคนก็เลยตื่นตัวมากขึ้นในการจัด Standard จะว่าไปคลิปร้านเราก็ไม่ได้พูดถึง Standard มานานมากแล้วใช่ไหม คือคนมันไม่ค่อยเล่นอ่ะต้องทำใจ แต่ว่าการแก้เกมของ Wizards คราวนี้ก็ทำให้ทุกคนหันมาเอ้ย Standard มันก็เริ่มน่าจัดขึ้นนะ เพราะว่าถ้า สาม ปีอ่ะพอหลุด Standard ปุ๊บ deck บาง deck สามารถเข้า Pioneer ได้เลยนะครับ เพราะว่าชุดมันเยอะพอไง วันนี้เราก็จะมาแนะนำ deck ถูกๆ เพื่อที่ให้น้องๆ พี่ๆ ที่เริ่มเข้ามาเล่น Magic สามารถจัดได้โดยไม่ต้องแคร์กระเป๋าตังค์มากนัก ก็คืองบเที่ยงเหลือกระเป๋าตังค์ตุงๆ แล้วก็เป็นงบที่ได้ deck ตึงๆ มา ขอแนะนำ deck ฟ้าแดงครับ deck นี้ผมภูมิใจนำเสนอมาก มีเพื่อนหลายๆคนถามว่าทำไม deck แดงอีกแล้วพี่ คุณต้องเข้าใจว่าของถูกอ่ะส่วนใหญ่มันจะอยู่สีแดงครับ เป็นประเภทลักลั่นนะครับ แต่ว่าถ้าคุณติดสีเขียวเมื่อไหร่ มันจะมีพวกอิมเนตักที่จำเป็น แล้วก็พวกนี้มันจะแพง ส่วนสีฟ้าก็จะมี deck ที่การ key มันจะค่อนข้างแพง ส่วนสีขาวกับดำก็ไม่ต้องพูดถึงครับ โอ้โหการ key แพงเยอะมาก แต่ว่าถ้าวันหลังเพื่อนๆสนใจสีอื่นๆ ก็สามารถบอกผมมาได้นะ ผมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะเอา deck สีอื่นและถูกๆมาให้ แต่วันนี้ลองสีฟ้าแดงดูก่อน เปิดตัวมาด้วย Gleeful Demolition ไอใบเนี้ยมันเคยเป็น common สมัย สิบ ปีก่อน สมัยนั้นอ่ะมันบอกว่าทำลาย artifact ของเราแล้วมันจะได้กอบลินหนึ่งหนึ่งสามตัวใช่ไหมแต่เนี้ยทำลายของเพื่อนก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นของเราอ่ะก็จะได้กอบลินหนึ่งหนึ่งสามตัว เป็น uncom แทนก็ยืดหยุ่นมากนะ เพราะว่าเราสามารถทำลายไอ้ Bankbuster ของเพื่อนก็ได้ แล้วก็จะทำลายอะไรนี่รอขอนำเสนอ Rabbit Battery เอ่อ Rabbit ซิ่งที่ยังครองใจหลายๆคนมาในตั้งแต่สมัยคามิคาวะจนถึงปัจจุบันก็ไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากนะครับ อ่ะสองคือคนนี้เลย Third Path Iconoclast คนนี้เป็น uncom ที่มีราคานิดนึง เพราะว่า deck นี้เราไม่มี rare อะไรไง แต่ uncom ใบนี้มันแพงกว่า rare บางใบอีกนะ ก็คือเราไล่ non-creature แล้วมันก็จะเกิด หนึ่ง หนึ่ง construct ขึ้นมาเป็น artifact เราก็สามารถทำลายได้เหมือนกัน สาม Miran Brain Splitter ก็สามารถใช้เพิ่ม damage ได้ในช่วงแรก ก็คือมันแฟดอะลงมาตีไปก่อน แล้วค่อยทำลายให้มันเป็นกอบลินใน main phase ที่ สอง ก็ได้ ต่อไปก็จะเป็นของเสริมที่ทำให้ deck เราไหลลื่นขึ้น สามารถตีเข้าเนียนเจ็กๆได้ก็คือ Mononati Shift Spear อ่าตัวนี้ก็เป็นของ reprint มาจากชุด Khans of Tarkir นะก็คือเก่งอะ <laughs> ไล่หนึ่งได้ หนึ่ง สอง Haste Prowess ก็คือไม่มีข้อเสียครับ ไม่รู้จะนับข้อเสียตรงไหน แล้วก็การ์ดจั่ว Wrenn Resolve deck เนี้ยเราใส่ land น้อยมากนะ เราใส่ land แค่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ใบเท่านั้น เรื่อง land เนี่ยให้เพื่อนไปเฉลี่ยจัดเองเลยนะครับ ให้ land ฟ้าน้อยหน่อย land แดงเยอะหน่อยแค่นั้นเอง ใครมี land plain land อะไรก็ใส่กันตามอัตภาพอะ Wrenn's Resolve เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถจั่วแล้วอาจจะเล่นได้สักสอง spell เลยนะใน turn ที่ สาม และถ้าไม่ตายถ้าปิดของเราตัวนี้ผมก็นำเสนอเหมือนกัน ก็คือเบลมออ่าเป็นมนุษย์นก ถ้าเราไล่ instant หรือ sorcery มันจะบวกหนึ่งบวกศูนย์ทุกตัวแล้วก็ trample ถ้าใช้กับกอบลินนี่ก็โอ้โห บวกหนักโคตรๆเลยครับก็คือกอบลินเราสามตัวอยู่แล้วอะแล้ว Balmor ก็ flying ใช่ไหมให้เราใช้สัก สองสาม spell อะรับรองว่าน้องๆ overrun นะครับจากนั้นก็เป็น spell เคลียร์ทางที่อ่าต้องเรียกได้ว่า deck นี้มันเป็น deck ลักลั่นแล้วก็เป็น deck ที่ตัวเล็กมากเราก็ควรจะมี spell เคลียร์ทางบ้างเล็กน้อยขอแนะนำ Fading Hope ที่ทุกคนใช้กันก็เป็น uncom ที่ราคาแรงใบหนึ่งแต่ก็ไม่ได้แพงมากครับประมาณเหรียญกว่าๆตอนนี้อีกใบหนึ่งก็คือ Funeral Rin ก็สามารถยึดศัตรูมาใช้ได้ turn หนึ่งสามารถใช้เปิดทางได้นะถ้ามีตัวใหญ่ๆของเขาอะที่สำคัญคือถ้าเรายึดพวก Artifact Creature มาเราใช้ตีไปแล้วเราสามารถ sac มันเป็นกอบลินสามตัวได้ใน main phase ที่สองนะครับก็คือมันได้ treasure มาด้วยตอนตีเข้าเราก็เอา treasure มา sac ก็ได้หรือว่าเราจะเอาไอตัวนั้นอะมา sac ทำกอบลินก็ได้เหมือนกันนอกนั้นก็จะเป็น Lightning Strike Stroke of Flame แล้วก็ Spell Pierce ก็เป็นของสามัญประจำ deck ฟ้าแดงอยู่แล้วครับบางทีเราคลอดลูกคลอดลูกคลอดลูกแล้วเราสามารถยิง Stroke of Flame ปิดได้เลยนะใน turn นั้นน่ะก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดู deck นี้เป็น deck ที่มีเทคนิคค่อนข้างเยอะนะครับก็คือควรจะเล่นบ่อยๆถึงจะรู้ว่ามันทำอะไร step ไหนเข้าใจไหมคือมันไม่ได้ทื่อเหมือน deck เขียวล้วนอะไรพวกนี้จริงๆผมชอบ deck เขียวล้วนนะเพราะไม่ต้องคิดมากลงตาม curve แต่ว่า deck นี้มันต้องมีหลอกล่อมันต้องมีชิงจังหวะก็คือเพื่อนลงอันนี้เคาน์เตอร์เราตีไปถือเคาน์เตอร์รอไว้อะไรประมาณนี้แหละเรียกได้ว่างบเราน้อยเราก็ต้องใช้สติปัญญาเพื่อต่อสู้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเจอ deck อื่นเช่นฟ้าขาว Soldier ก็น่าสนใจนะเพราะว่างบประมาณก็ไม่ได้มากเลยแล้วก็เทียบกันคือเก่งด้วยเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาลองดูกันต่อจากนี้เราก็จะคงจะได้ทำคอนเทนต์ของ Standard มากขึ้นเพราะว่าหลายๆร้านก็เริ่มหันมาเปิดหัว Standard กันแล้วนะเพราะว่าสามปีมันก็คุ้มอยู่แหละโอเคครับสำหรับ deck ถูกวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เพื่อนๆอยากได้ deck อะไรลอง request กันมาได้นะครับผมจะพยายามรีเลนจักระ <laughs> ให้ออกมาเพราะว่าผมชอบจัดนะ deck ถูกอะแต่ว่าบางที deck ถูกมันก็มี limit อะเช่นถ้าเพื่อนอยากจะได้ deck ดำฟ้าเงี้ยถูกก็ได้เหมือนกันดำฟ้า Infect แต่ว่ามันก็จะมีเวอร์ชันที่ดีกว่าเช่นดำฟ้าที่ใส่โชเดนอะไรพวกนี้ก็ต้องยอมรับว่าเรามีงบแค่นี้เราอาจจะได้แค่นี้ก่อนในตอนแรกแล้วเราก็อาจจะพัฒนาขึ้นในตอนหลังขอให้เพื่อนๆโชคดีในการแข่งเดือนหน้าเดี๋ยว Lord of the Rings ก็จะออกแล้วใช่ไหมเราก็คงจะได้ pre-release กัน pre-release กันทุกเดือนเลยช่วงนี้โอเคครับวันนี้ Phuket Card ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและอย่าลืมไปกดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phuket Card ลาไปก่อนสวัสดีครับ